นะครับจะสังเกตว่า ป้ายที่เก็บมานะครับสิ่งที่ยังหายไปแล้วแปลกมากนั่นคือป้ายของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์
เชตวันตกใจ ป้ายหาเสียงพิธาหายไปไหนหมด จบไปแล้วสำหรับการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพรรคก้าวไกลได้เป็นอันดับหนึ่ง ล่าสุดเชตวัน สสพรรคก้าวไกล ในในเขตลำลูกกา ปทุมธานี ได้มีการไลฟ์ในขณะเดินทางไปเก็บป้ายหาเสียง โดยเล่าว่าผมกำลังจะไปเก็บป้ายหาเสียง ซึ่งผมทำล็อตแรกประมาณ หนึ่งร้อย ป้าย ล็อตที่สองประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ป้าย และล็อตสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบ ป้าย รวมแล้ว สี่ร้อย ป้ายพอดี เราก็เก็บป้ายหาเสียง ป้ายของผมก็มีหายไปบ้าง แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือ ป้ายหาเสียงของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หายไปหมดเลย เจอแค่เพียงป้ายเดียวเท่านั้น และคิดว่าพ่อแม่พี่น้องน่าจะเก็บเอาไปหมด พร้อมกับเดินทางไปเก็บป้ายเป็นล็อตสุดท้าย ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อน
จะสังเกตว่า นะครับ
สวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายของการเก็บป้ายนะบอกตรงๆนะครับ ป้ายผมอะไม่น้อยนะป้ายผมรถแรกผมทำมาหนึ่งร้อยป้ายที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบป้ายช่วงชิงหนึ่งร้อยห้าสิบป้ายรวมแล้วก็สี่ร้อยป้ายพอดีนะครับทีนี้พอเราไปเก็บป้ายกันอันนี้เป็นล็อตแรกที่เก็บมาแล้วนะครับป้ายที่เก็บมานะครับสิ่งที่ยังหายไปแล้วแปลกมากนั่นคือป้ายของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์และป้ายของผมบางจุดก็ไม่เจอนะครับป้ายของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หายไปหมดเลยครับไม่ได้กลับมาเลยผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องคงเอาจับจองไปเรียบร้อยแล้วบอกว่าลูกสาวอยากได้ป้ายของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ก็มาหารื้อเอาเจอหนึ่งป้ายพอดีเองเจอหนึ่งป้ายเลยนะครับป้ายพิธาเป็นแบบไหนป้ายพิธาเป็นแบบนี้ครับป้ายใหญ่แบบนี้ หมดแน่นอน ไม่เหลือ